สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสายด่วนตามนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้นะคะมาในราคาเดิมนะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ มีแบบเป็นเซตด้วยนะคะ มาวันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะจ๊ะ วันนี้วันเปิดเรียนวันแรกแล้ววันหวยออกด้วยขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะ วันนี้นะคะเริ่มจากนะ อันนี้เป็นพระเลี่ยมกรอบนะคะ พระเลี่ยมกรอบวินเทจ สภาพใช้นะคะ เป็นเขาเรียกเขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เป็นเนื้อชินนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นเนื้อชินนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ ตามภาพเลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ เดี๋ยวน้องจัดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆจะได้แบบว่า เห็นแบบสีจริงนะคะ สีให้สมจริงที่สุดนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ของน้อง ทางช่องของน้องนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเลี่ยมกรอบแบบนี้ ด้านหลังเขียนว่า ศูนย์ห้า นะคะ แบบนี้เลย สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะ เขาเลี่ยมกรอบวินเทจมาแบบนี้นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อะไรจัมโบ้จัมโบ้นะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกริ่งค่ะ พระกิ่ง มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง นี่นะ มีเสียงกิ่งนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยนะคะ สามร้อย จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะของน้อง รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ องค์นี้จะเก่า เก่าจริงเก่ามากนะ ตัวเหรียญเก่ามากๆ นี่นะคะ แบบนี้เลย นะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จ วันนี้น้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมดสามองค์นะคะ องค์เปลือยๆนะ สามองค์นะคะ รายการแรกนะ รายการแรก เป็นสมเด็จอ่าปิดทองทาทองแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยนะคะ สมเด็จองค์ที่สองค่ะ เป็นเนื้อแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบ ไม่ใช่รักนะคะ ไม่ใช่การลงรักแต่เป็นลาค่ะ ราดำ ราดำแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพิมพ์นี้นะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย หนึบๆแบบมันๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพนะ รานะคะ ราขึ้น สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญค่ะ เหรียญ เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย ที่ระลึกฉลองมน มนดบนะคะ มนทบ มนทบนะ หลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะคะ สามร้อยค่ะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ เลี่ยมรัดมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เลี่ยมรัดมาแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวง หลวงพ่อปานค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ จุกนะคะ จุกที่หัวนะคะ เป็นแบบนี้นะ ให้เห็นนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินได้มาทั้งหมดสององค์นะ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่หนึ่งแบบนี้เลย ตามภาพเลยนะคะ ตามภาพเลย นี่นะคะ สามร้อยนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่สองค่ะ เป็นพิมพ์นี้นะคะ นี่นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตา พระปิดตา อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ พระปิดตาอะไรไม่รู้ ลงรักนะคะ ลงรักเก่าๆย่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยมากนะคะ สวยมาก แบบนี้นะคะ เก่ามาก ฉ่ำว้าวเลยนะ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อเนนนะคะ บุญชุ่ม บุญชุ่ม เหรียญหลวงพ่อเนนบุญชุ่มแบบนี้นะคะ ใช่ครูบาบุญชุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ สามร้อยค่ะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ เหรียญหลวงพ่ออี แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปเป็นชินราชค่ะ ชินราช เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ชินราชนะคะ สามร้อยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เป็นเหรียญแบบนี้นะ นี่นะคะ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะ สามร้อยนะคะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ เขาบอกว่าเป็นหูยานนะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นเนื้อชินนะ สามร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยนะคะ รายการต่อไปเป็น อ่า อันนี้อะไรเนี่ย พระรอดนะคะ พระรอด พระรอดแบบนี้เลยนะคะ พระรอด สภาพใช้นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นสมเด็จนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรด้านหลังนะคะ เป็นปั๊มตาเจดีย์นะ เป็น เป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ เนื้อผงสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นปั๊มตาเจดี เจดีย์แบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ลงรักปิดทอง นี่ค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ พระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ขาวนะคะ เหรียญหลวงปู่ขาวแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการเซตแล้วนะ รายการเซตนะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เซตนี้องค์ละ เจ็ดร้อยบาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจากชินราชนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ ชินราช เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่ศุกร์เลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมแบบนี้เลย เจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรเป็นเนื้อว่านนะ หลวงปู่ทวดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ เนื้อว่าน เก่ามากนะคะ เก่ามากๆ นี่ค่ะ เป็นเนื้อว่านนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขุนแผนอะไรไม่ทราบนะ เป็นพระขุนแผนเนื้อ เนื้อชิ้นสนิมแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้นะ พอดีว่าองค์เนี้ยบอกก่อน องค์เนี้ยเขาเพิ่งแกะ อ่า เขาแกะออกจากกรอบทองมานะคะ องค์นี้นะ แกะออกจากกรอบทองมาเลย เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ เจ็ดร้อยค่ะ เจ็ดร้อย นี่นะคะ เซตนี้องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย เริ่มจากนะคะ พระขุนแผนองค์ใหญ่ อันนี้เป็นเนื้อดิน พระขุนแผนองค์ใหญ่นะคะ เป็นเนื้อดินแบบนี้เลยตามสภาพเลยนะคะ ตามสภาพ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปพระนางพญาค่ะ นี่นะคะ พระนางพญาองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นงานะคะ เป็นงา งาแกะหนุมานนะคะ งาแกะหนุมาน งาแกะหนุมาน เดี๋ยวน้องจะวัดให้ดูนะ นี่ค่ะ ขนาดนี้นะคะ ขนาดนี้ นี่นะคะ ขนาดนี้นะ นี่ค่ะ สวยๆ เก่าๆ เขียวๆ เลยนะคะ มียันอยู่ด้านล่างนะคะ มียันอยู่ด้านล่าง เป็นงานะคะ เป็นงา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นนางพญาองค์เล็กนะคะ นางพญาองค์เล็กแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการเซตต่อไปนะคะ รายการเซตต่อไปเป็นเลี่ยมเงิน เซตนี้นะ เซตนี้ เซตนี้นะคะ เลี่ยมเงิน ประกันเงินให้นะคะ ประกันเงินให้ องค์ละ สองพันห้าร้อย นะคะ เริ่มจาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นแร่บางไผ่นะคะ สนิมดีมาก แล้วก็เห็นเสี้ยนเห็นชัดเจนเลยนะคะ เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ใช่เปล่า ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษที เหรียญ เหรียญพระพุทธไตรนะคะ พระพุทธไตรแบบนี้เลยนะคะ เหรียญกระไหลทองเดิมๆเลยนะคะ กระไหลทองเดิมๆ เลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงิน สองพันห้าร้อย ค่ะ สองพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญอายุครบแปดรอบนะคะ เหรียญอายุครบแปดรอบ เป็นเหรียญแบบ เหลือบๆนะคะ ตัวเหรียญสวยมากนะคะ สภาพคมปิ๊งเลยสวยมากนะคะ เก็บสภาพดีมาก เป็นเลี่ยมเงินนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นงานะคะ เป็นงา เลี่ยมเงินประกันเงินนะคะ ประกันเงิน ตัวองค์พระเป็นงาแม่นางกวักนะคะ รอยจานเต็มเลยค่ะ ด้านหลังรอยจานเต็มเลยนะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็เลี่ยมเงินอีก สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย ยังไงได้ไปก็คุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มแน่นอน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยมากนะคะ สินเขาแกะสวยจริงๆนะ สองพันห้าร้อย นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะนะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ